ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ชอบต้นไม้และธรรมชาติของพื้นที่สีเขียว ก็คงอยากจะมีสวนเล็กๆแบบนี้ในบ้านของตัวเองใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเป็นบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่รอบบ้านให้ปลูกต้นไม้อยู่แล้วก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร แต่สำหรับคนที่อาศัยอยู่ในทาวน์โฮมด้วยพื้นที่ที่จำกัดก็อาจจะเป็นเรื่องยากสักหน่อย วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมารู้จักกับทาวน์โฮม สี่ รูปแบบที่สามารถทำสวนหรือปลูกต้นไม้ในบ้านได้ แต่ละแบบจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง วันนี้ Project Highlight จาก Think of Living จะมาคุย topic นี้กันครับ สำหรับแบบแรกนะครับคือทาวน์โฮมที่มีพื้นที่รอบบ้านใหญ่กว่าปกติครับ โดยบางโครงการเนี่ยเขาจะมีการเว้นระยะพื้นที่หลังบ้านเยอะๆ ประมาณ สี่ถึงห้า เมตรขึ้นไปเลย ให้สามารถจัดออกมาเป็นสวนหลังบ้านได้ และก็จะออกแบบให้พื้นที่สวนนั่งเล่นภายในบ้านเนี่ยให้อยู่ติดกับพื้นที่สวนหลังบ้านไปเลยครับ พร้อมกับมีช่องแสงขนาดใหญ่ เชื่อมต่อพื้นที่ภายในกับภายนอก ให้สามารถมองเห็นบรรยากาศของสวนหลังบ้านได้เต็มที่มากขึ้น และก็ยังทำให้บรรยากาศภายในบ้านดูโปร่งโล่งขึ้นด้วยครับ หรืออาจจะเป็นทาวน์โฮมที่มีพื้นที่ข้างบ้านเพิ่มขึ้นมา ซึ่งจะเห็นได้จากทาวน์โฮมแปลงมุม หรือปัจจุบันเนี่ยเราจะเริ่มเห็นทาวน์โฮมแฝดที่มีลักษณะเป็นทาวน์โฮมแปลงมุมสองหลังอยู่คู่กัน ทาวน์โฮมลักษณะนี้นะครับ นอกจากจะได้ช่องแสงด้านข้างที่ช่วยเพิ่มความสว่างโปร่งโล่งให้กับบ้านแล้วเนี่ยยังได้ความเป็นส่วนตัวจากผนังที่อยู่ติดกับเพื่อนบ้านแค่ฝั่งเดียวอีกด้วย ซึ่งข้อดีของการที่มีพื้นที่รอบบ้านที่ใหญ่กว่าปกติแบบนี้ ก็คือเราสามารถจะปลูกต้นไม้ขนาดใหญ่ลงดินได้เลย แต่ว่าก็จะแลกมากับราคาที่ดินที่เราจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นตามขนาดที่ดินที่ใหญ่ขึ้นนั่นเองครับ แบบที่สองครับคือทาวน์โฮมที่มีต้นไม้เป็น facade หน้าบ้าน ที่จะมีให้เห็นได้ทั้งรูปแบบของกระถางขนาดใหญ่ ที่โครงการจัดเตรียมเอาไว้ให้ปลูกต้นไม้ขนาดกลางๆได้ หรืออาจจะเป็นแผงระแนงหน้าบ้านสำหรับปลูกไม้เลื้อยก็มีเหมือนกันครับการออกแบบลักษณะนี้นะครับจะทำให้ facade หน้าบ้านของทาวน์โฮมเนี่ยดูสวยงามร่มรื่นขึ้น แล้วก็ตัวพุ่มไม้เหล่านี้นะครับก็ยังจะช่วยบดบังสายตาจากคนภายนอก สร้างความเป็นส่วนตัวให้กับพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านได้อีกด้วยครับ แบบถัดมานะครับคือทาวน์โฮมที่มีชั้นดาดฟ้าครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นได้กับทาวน์โฮมทำเลในเมืองที่มีที่ดินราคาสูงทำให้ต้องใช้ทุกตารางเมตรให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ โดยพื้นที่ดาดฟ้านี้เองนะครับถือเป็นพื้นที่อเนกประสงค์เลย ที่เราสามารถจะขึ้นมาใช้งานได้หลากหลาย อาจจะทำเป็นสวนนั่งเล่น สระว่ายน้ำ หรือศาลาพักผ่อน โดยพื้นที่ที่เหลือรอบๆเนี่ยเราก็อาจจะปลูกเป็นต้นไม้กระถาง หรือถ้าเป็นพื้นดาดฟ้าที่รับน้ำหนักได้มากหน่อย ก็อาจจะปลูกต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นได้ครับ สุดท้ายครับกับทาวน์โฮมที่มี private courtyard ภายในบ้านนะครับ ทาวน์โฮมรูปแบบนี้เนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นกันบ่อยนัก เพราะมักจะต้องเป็นทาวน์โฮมที่มีพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่พอสมควรเลย และก็มีคอนเซปต์การออกแบบที่มักจะแตกต่างจากทาวน์โฮมทั่วๆไปด้วย โดยจะเป็นการยอมแลกพื้นที่ใช้สอยส่วนหนึ่งภายในบ้านให้กลายมาเป็น courtyard สำหรับปลูกต้นไม้ครับ รวมถึงมีการเปิดช่องแสงด้านบนให้แดดส่องลงมาเพื่อให้ต้นไม้เนี่ยสามารถจะสังเคราะห์แสงแล้วก็เติบโตได้ และการออกแบบลักษณะนี้ครับยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องช่องแสงน้อยของทาวน์โฮมที่เกิดจากผนังที่อยู่ติดๆกันได้ดีด้วย เพราะว่าจะเป็นการเปิดให้แสงธรรมชาติส่องผ่านมาจากด้านบน แล้วก็แผ่ไปยังพื้นที่ใช้สอยอื่นๆภายในบ้านทำให้บ้านสว่างมากขึ้น และก็ยังทำหน้าที่เชื่อมมุมมองฟังก์ชันต่างๆภายในบ้านเนี่ยให้สามารถมองเห็นพื้นที่สีเขียวที่อยู่กลางบ้านได้ตลอดเวลาอีกด้วยครับ และนี่ก็เป็นทาวน์โฮมสำหรับคนรักต้นไม้ทั้ง สี่ แบบที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าคนเราเนี่ยมีความต้องการและก็ความชอบที่ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนอาจจะเน้นทาวน์โฮมที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ ใช้งานคุ้มค่า แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ อาจจะต้องเลือกทาวน์โฮมอีกแบบหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าใครกำลังมองหาทาวน์โฮมที่เน้นบรรยากาศความร่มรื่น สามารถจะปลูกต้นไม้หรือจัดสวนได้นะครับ วันนี้ผมก็ได้รวบรวมรายชื่อของโครงการบ้านทาวน์โฮมที่เหมาะสำหรับคนรักต้นไม้ พร้อมกับแปะลิงก์รีวิวต่างๆเอาไว้ที่ description ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ topic ครั้งหน้า Project Highlight จะมีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจมาฝากกันอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของพวกเราครับ สวัสดีครับ